นี่ครับผมหลังจากเดินทางมาจากใต้แล้วก็มาถึงบ้าน เมื่อเช้าก็ประมาณ7 โมงตอนนี้ผมก็มาติดตั้งพลังแสงอาทิตย์ให้กับแม่และกับพี่สาว ตอนนี้ก็ทางช่างก็มาติดตั้งให้แล้วครับผมแต่ยังไม่เสร็จก็ต้องมานั่งดูเขาทำว่าเขาต้องการอะไรเพิ่มอีกไหม นี่ครับผมที่ ติดต่อพลังแสงอาทิตย์ติดต่อ3 ครั้งครั้งที่3นี้ครับเพิ่งมา ติดต่อ2เจ้าไม่มาเจ้าที่3ก็มาให้ครับ นี่เขากำลังมาประกอบ ติดตั้งพลังแสงอาทิตย์ให้ที่นะครับผม ที่ผมเจาะน้ำบาดาลไว้ ตอนนี้เขาช่างประกอบ โครงสร้างเรียบร้อยแล้วรอ หย่อนท่ออย่างเดียว กับติด ตั้งหม้อแปลง กับ แผงไฟ นี่ครับผม ตอนนี้ช่างกำลังขึ้นโครงประกอบ ที่รองรับพลังแสงอาทิตย์ นี่ครับผมที่เข้ามาวันนี้ ก็คืออันนี้อันเด่นที่ผมกลับบ้านด่วน มาเราจะไปดูกัน มา ต่อจักท่อนะครับ
ต้อง 10 เส้นครับ
แปลงไฟนี่มันสามารถใช้กับไฟอื่นได้บ่ครับ อย่างเอาพัดลมหรือว่าอย่างสายชาร์จโทรศัพท์นี่ใส่ได้บ่ครับ
บ่ได้ครับ มันจะมีตัวแปลงอยู่ครับ
บ่ครับ แต่ถ้าเฮาซื้อไอ้เพิ่มตัวแปลงไฟนี่มันเพิ่มเงินจักบาทครับ
แนะนำซื้อแยกดีกว่าครับ คันถ้าเอามาพ่วงกัน ตัวปั๊มมันก็สิทำงานบ่เต็มที่ครับ
อ๋อครับ
แม่นครับ เพราะมันต้องแบ่งชาร์จนำ แต่ราคาอุปกรณ์มันจะมีซุ้มแบต ซุ้มอินเวอร์เตอร์มาอีก แต่ราคาแบตก็สูงอยู่เด้อครับ
บ่ ตอนนี้ช่างก็ขึ้นแผงเรียบร้อยแล้วครับผม ส่วนของผมนั้น ต้องการ4แผง ตอนนี้ก็เขามาขึ้นแผงเรียบร้อยแล้ว4แผง แต่ยังไม่ได้ประกอบไฟครับ นี่แผงโซลาร์เซลล์4แผง ส่วนผมก็เจาะน้ำบาดาลไว้หลายปีแล้วครับ ก็ว่าจะติดตั้งตอนไหนก็ไม่ได้ติด เพราะว่าเนื่องจากงบประมาณไม่พอ ตอนนี้ก็เก็บงบประมาณพอแล้ว ก็เลยให้ ช่างเขามาติดตั้ง ก็เลยให้ทางช่างพลังแสงอาทิตย์เขามาติดตั้งให้ครับผมรอบนี้ ก็ว่าถ้างบเหลือประมาณเอางบประมาณเหลือเท่าไหร่ก็จะติดตั้ง พลังแสงอาทิตย์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นแทงน้ำเก็บน้ำด้วยครับ คอยดูงบประมาณก่อนถ้าพอก็จะขึ้นแทงด้วย ถ้าไม่พอก็เอาเฉพาะพลังแสงอาทิตย์อย่างเดียวรอบนี้ เก็บตังค์พอก่อนค่อยเอาแทงน้ำด้วย มันจะมีได้ฮะ
ขึ้นอีกไหม เจ็บปะ
มาเบิ่ง
ฮะ
นี่ หลังจากช่างเขาประกอบเสร็จเรียบร้อยมันก็จะประมาณนี้มาดูมาดูมาดูอันนี้สายไฟที่เขาเดินไปนะ พอแล้ว เดินไฟ ช่วยให้พี่ ประกอบต่างหากมันบ่ครับ
อ่า ผมบ่แนะนำดีกว่าครับตัวนั้น
บ่
แม่นครับ มันยังบ่คุ้มในการใช้งาน ตัวเก็บไฟมีแต่เสียเพิ่มครับ
คือว่าจะเพิ่มอธิบายให้ฟังได้บ่ครับ
ก็คันสิเอาตัวมาเก็บไฟก็ต้องมีแบตเตอรี่นะครับ
ครับ
แบตเตอรี่อย่างหนึ่งตัวแผงอย่างหนึ่ง ก็จะเป็น charger มี charger มาเก็บไฟ charger เขากับแบตก็ราคาขึ้นไปแล้ว ครับมีแบตเตอรี่มันก็ต้องเปลี่ยนเรื่อยๆ ครับ เราก็เสียเงินเพิ่มเรื่อยๆครับ แต่ว่าคันเอาแนวนี้ก็คือจบไปเลยบ่ต้องเสียหยังเพิ่มแล้ว
แล้ววันนี้จุดประสงค์คือว่า ถ้าเขาไปใส่ปั๊มจังซี่ปุ๊บ แล้วเขาต้องการที่มาใส่ยังใช้ไอ้ชาร์จไฟอย่างนี้เขาต้องซื้อหยังเพิ่มเนี่ยแต่ไฟยังไปไอ้ไฟฉายไฟโทรศัพท์ตรงนี้นะครับ
Charger ครับ
charger
Charger ต้องเป็นตัวใหญ่แน่ที่มันรองรับ เพราะแผงขนาดนี้มันมีแผงขนาดใหญ่
ครับ
ครับผม ก็ใส่คันที่ซื้อมาใส่อีหลีก็มันก็สิได้ถอดออกแผงหนึงครับ หรือว่าก็ต้องไป
เพิ่น
แค่นั้นนะครับหน้าจอติดมันก็ทำงานได้
อ๋อ
ดูไปมันดู
เห็นแล้ว
อืมโอ้ตกใจ
เดี๋ยวออกมานะออกมา
โอ้
กินได้ได้ไง
ถ่ายรูปให้เพิ่นแหน่ ถ่ายรูปให้เพิ่นแหน่เพิ่นว่า
ก็ความแห้งครับมันสิขึ้นอยู่นำแสงแดดคันแดดออก
อืม
แห้งกว่านี้เข้มกว่านี้มันก็สิออกแห้งกว่านี้ ครับผมตามแสงแดดนะครับตัวนี้ที่บ่มีระบบเก็บพลังงาน ก็คือคันตอนนี้แดดก็ออกแห้งเลยคันตอนนี้ครึ้มก็ค่อยเลย
อืม
ครับผมเป็นแนวนั้นเลย
ขึ้นอยู่กับแดด
แม่นครับ
ออกแห้งออกค่อยขึ้นอยู่กับแดดหมด
แม่นครับผม แดดอย่างเดียวเลยครับ
อืม รับประกันจักปีนี่
ตัวเดี๋ยวผมไล่ไปเลย อุปกรณ์ในตู้นี้ครับเฉพาะในตู้นี้รับประกัน6 เดือน
อ๋อ
ก็เงื่อนไขครับอย่าให้มีมดแมลงเขาแนะนำหาซุ่มหินครับซุ่มแป้ง
อืมเอามาไว้นี่แม่นบ่
ข้าหมา นะครับกับเทใส่หนีไว้เลย
เออสิไปซื้อลูกมันมา
ครับผมซุ่มน้ำเสาน้ำหยังแต่เอาใส่ไว้น้ำก็ดีครับ
อืมๆ
ครับผม
สิใส่มื้อแลงนี่ล่ะคันพวกแป้งหมา
ครับ นี่นะครับหาใส่ไว้เลยครับตัวนี้คันอุปกรณ์มันเสียมันช็อตโดยตัวของมันเองผมซ่อมให้ฟรีซ่อมบ่ได้ผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลย
อืม
ครับผมแต่ว่าคันมดแมลงเขาอันนี้คือไม่รับประกันให้ แค่นั้นได้ครับในส่วนของตู้6 เดือนครับซุ่มนี้ แล้วก็ตัวแผงครับตัวแผงผมรับประกันให้10 ปีคันมันช็อตมันแตกโดยตัวของมันเองเนี่ยผมเปลี่ยนตัวใหม่เลย
อืม
แล้วก็ที่รับประกันอีกอย่างหนึงก็คือการผลิตไฟ ครับการผลิตไฟผมรับไว้25 ปี ครับผมว่ามันผลิตไฟได้ คันมันต่ำกว่า
อืม
80% ก็เคลมน้ำหลังผมได้เลยครับผม ตามเงื่อนไขครับมีใบรับรองให้
ถ้าเกิดว่ามันเป็นอิหยังคือเราโทรไปได้แม่นบ่
โทรได้เลยครับผมครับเดี๋ยวผมแนะนำให้
อ๋อ อ๋อ
การอันนี้ก็คือได้เขามาให้เลย
อ๋อ
ครับผมแล้วก็ตาม step กันไปครับผม
เปิดน้ำไหลเลย
ก็โตแผงนะครับ วิธีการดูแลรักษาครับคันรู้สึกว่ามันคึมเอ้ยบ่แม่นรู้สึกว่า ฝุ่นมันหลายฝุ่นมันก่อหลายซุ่มนี่
เออ
ก็เอาน้ำสาดใส่เลยครับสาดใส่คันให้ดีก็เอาผ้าถูน้ำ
อ๋อ
คันให้ดีกว่านั้นอีกก็น้ำยาเช็ดกระจกหรือว่าน้ำยาล้างจานเฮาครับผมบ่แนะนำเป็นซุ่ม
อืม
ซุ่มแฟบซุ่มนี้บ่แนะนำถ้าเป็นน้ำยาล้างจานมันพอได้อยู่ครับผม
อืมของซันไลต์ ซันไลต์ก็ได้
แม่นครับ
สมพรน้องชายเพิ่นว่าอยากให้ตั้งต่ำๆดอกเพิ่นสิได้ทำความสะอาดเพิ่นว่า
แม่นครับผม
เพราะว่าเพิ่นก็เคยได้ไปเฮ็ดเกี่ยวกับพวกนี้อยู่เพิ่นว่า
แม่นแม่นครับ
อืม
คันไปขึ้นหลังคาเลยมันก็
เรื่องตัวจุดแน่
เออ มันยากแหล้วเนาะ
ถามว่าพื้นที่มันประหยัดบ่มันประหยัดพื้นที่แต่ว่า
ก็จุดแน่
เออ
ทำความสะอาดอยู่ที่ครับ
เป็นจุดแน่
พูดทาง
มันยาก ครับ
โอ้ฝั่งนั้นเปิดปิดแม่นบ่
แม่ครับเปิดปิดหม้องนี้เลย
อ๋อเวลาใช้งานคือเปิดขึ้น
ครับเดี๋ยวเราสิเหลือตัวปั๊มครับปั๊มผมรับประกันให้2 ปี ในส่วนของมอเตอร์
อืม
ก็แต่ว่าในส่วนของใบพัดผมสิบ่ได้รับประกันให้เงื่อนไขมันก็ย้อนว่าบางบ่อเป็นบ่อทรายหรือว่าเป็นบ่อเก่า
อืม
อาจสิเป็น ถ้าเป็นบ่อทรายมันก็สิกินใบพัดเนาะครับซุมนี้มันก็สิเสียไว้อันนี้เลยบ่ได้รับประกันในส่วนของใบพัดให้
อืม
แต่ว่าในส่วนของมอเตอร์ผมรับผิดชอบให้ครับคันมันเสียมากก็เอาเข้าร้านได้เลย
อืม
ซ่อมให้ฟรีครับซ่อมบ่ได้ก็เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยใน2 ปี
แม่น อันนี้ก็สิว่าคือว่าแล้วหน้าดินทรายเนาะ
แม่นครับ
เจาะปีกายนี่น้ำ
นะครับมันก็
ปีโอ้เจาะปีกอ
มีเงื่อนไขของมันอยู่ครับ
เออ
แต่ว่าคันมันเกิดจากตัวของมันเองนี่ผมก็รับผิดชอบให้ครับผม ก็หลักๆผมมีใบให้นำครับ
อืม
ว่าได้รับประกันอย่างไรแน่ แล้วก็การใช้งานครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่ง นี่ อันนี้ผมไม่ได้เปิดนะครับ อันนี้บางหันผมทีกไว้ซื้อ
อืม
ผมจะยกตัวอย่างให้เบิ่ง ตรงนี้มันจะเป็นโค้ด error มันสิคันเวลามีปัญหามันสิขึ้นโค้ดแนวบางหัน สิตามตรงนี้เลย
อืม
ครับ สมมุติว่ามีปัญหามันสิขึ้นคลิปแบบบางหันครับผมก็ลองมาเบิ่งว่ามันเป็นตัวใด
อ๋อ นี่ อ๋อ
ครับ แล้วก็โทรแจ้งซุมผมได้เลย
หัว ตายแล้วเนาะบัดนี้ให้แต่คนปึกอยู่บัดนี้
ก็คันมันมีปัญหามันก็สิแสดงโค้ดซุ้มนี้อยู่หน้าจอแค่นั้นเลยครับ
โอ้ซุ่มแบบนี้นี่บ่
แม่นครับคันเห็นซุ้มนี้อยู่หน้าจอก็โทรสอบถามได้เลย
อ๋อ โอ้
เพราะว่า
PO อิหยังจั่งซี้นี่บ่
แม่นครับ เพราะว่าคันมันขึ้นแนวนี้น้ำสิบ่ไหล
อ๋อ
มันสิเป็นระบบตัดไว้
อืม อืมๆๆ
ครับผม อาจสิเป็นน้ำขาดสายขาด
อืม ไว้หน้าฝนนี่ผู้ข้าบ่เปิดใช้ดอก
ช่วงนี้ ก็ผมแนะนำก็ อย่าปิดมันโดน ให้มันทำงานนำเนี่ย
เออ อ๋อ
ครับผม มื้อละชั่วโมงก็ได้ เปิดพอให้ตัวปั๊มมันได้หมุนได้ทำงานครับ
อื มๆๆ โอ้ท่อต้องหันต้องซื้อนิ้วเครื่องมาใส่
แม่นครับ
อ๋อนิ้วเครื่อง
หรือสิลดไปนิ้วนึงก็ได้ครับแล้วแต่ว่าคันเปิดคลิปนั้นนี่ผมก็แนะนำเป็นนิ้วเครื่องไปเลย
อืม
ตามทอเมนเลยครับ
นิ้วเครื่อง สิเปิดไว้
ประมาณนี้นะครับ
อืม
การใช้งานครับคันเราเปิดเบรกเกอร์ทิ้งไว้ยามแลงคันแดดบ่มีมันดับเองเลยยามเช้าคันแดดมีก็ทำงานเองเลย
อืม อ๋อคันเปิดทิ้งไว้
แค่นั้นครับคันสมมุติว่าเราเปิดลงไร่ลงนาเราต้องการน้ำไหลก็เปิดทิ้งไว้เลยก็ได้ครับ
อืม
มันก็สิเติมไปเรื่อยๆบ่ต้องย้านน้ำขาดน้ำหยังครับตัดให้
อืม
ครับผมประมาณนี้
ไปอยู่ดอก ว่าสิอ่านสิทำความเข้าใจเอาตั่ว
อันนี้ก็บ่ปานใดนะครับ แต่ว่าคันมีปัญหาก็โทรสอบถามเลยก็ได้
อืม
ง่ายดีคือกัน
แม่น
เดี๋ยวผมแนะนำให้
จ้ะๆๆแม่นบ่เบอร์โทร
ครับผม มันก็เบอร์อยู่ครับ แต่ผมบ่แน่ใจว่าเป็นเบอร์ของ พนักงานคนใด
อ๋อ
เดี๋ยวผมเอาเบอร์ผมไปให้นำ
โอเคๆ
นี่เถ้าแก่ใหญ่จ่ายตังค์ <laughs> อุ้ยกระเป๋าตังค์เหมือนเอายางหัดไว้ <laughs> เอายางหัดไว้อย่างดีกระเป๋าตังค์เพิ่น
ทั้งหมดจักบาทเนาะนี่
น้องดูเป็นไงเด็ก
สอง สามสี่ ห้า หก
แต่มันเป็นแพงหนาเดียวเห็นปะ
แปด
แมนครับผม
เก้า สิบ
ตัวนี้ที่เป็นแข้งหนาเดียว
เอา10ก่อน
ฮะ
พัน
31,900ครับ
31,900
ครับ
หนึ่ง
นับดู
สอง
โอเค
สาม สี่ ห้า หก
นับมึงดูนับเป็นอยู่บ่
เจ็ด แปด เก้า สิบ
31,900
หนึ่ง สอง
10
เออ
เท่าไหร่
สามสิบ
30,000
30,000เท่าไหร่
30,000เป๊ะ
บ่ อันนี้พี่สาวเป็นคนจ่ายตังค์อันนี้พ่อเขาเป็นคน <laughs> อยากได้
โซนะตี้นะครับโซนะ
นี่
ลิ้นในจักเหลี่ยม เอานั่นเด็ก1,900นั่นคือบ่เอา
ไป ให้เขานับเบื้องนำ
นี่เอามาให้เพิ่นเอาอยู่พี่ก็ได้ดอก
ให้เพิ่นนับเบื้องนำให้อายเพิ่นนับเบื้องนำ
จังก่อนเอาให้เรากินน้ำก่อนโอ้บักพี่บ่าเอ้ย ให้เพิ่นนับก่อน ผู้หนึ่งก็ยังกินน้ำอยู่ หมดเกลี้ยงตูดอูดสูดกระเป๋าผู้ขาบัดนี้เบ้าเวิงเลยบานนี้
ว่า
<laughs> ขายข้วยแล้วบานนี้
ไข่ข้วยไข่ข้วยตัวไหน
คุณแล้วอีพักบุ่งโกนอีอะไรยัง เอามา
บ่มีพอดีป่ะครับ
ไปแลกให้อ้ายที่ละหามไป
คุณหมอใส่ไป
ไปพุ่นเอาน้ำอ้ายที่ละใบหนึ่งนั่น ซื้อน้ำส้ม
ซื้อหยังน้ำส้มมาหยังก็ได้ ให้มันยายน้องดี
นี่ ซื้อสปอนเซอร์มาคนละขวดโลดไป
เออ นี่ หลังจากช่างเขามอบให้
คือบ่ซิมเบิ่งแน่น่ะ
ครับผมลงกันเยอะเสียเลย เอาให้น้ำกันครับ
บอกให้เอื้อยทายผู้เดียวก็ได้ครับ
จะเอามุมนี้กันนะครับ
ครับผม
แรงแรงลิ้นแห้ง แล้ว
นี่
ไฟ
ไอ้โซลาร์เซลล์คือกัน
อ๋อ
ครับผม ไรเรื่องอะไรยังไงที่เหลือปรับสีได้
ดูเกิดไฟของเขาวันนี้ มันเป็นแสงแดดอ่อนๆมีอันใช่อยู่เนาะ
นะครับมันปรับสีได้ครับ
บ่ แม่นบ่
แม่นครับแนะนำให้เปิดไปครับเพราะว่า
อืม
แห้งช่วงนี้
อืม
มันร้อนแห้ง
แม่น
ครับส่วนหน้าฝนแนวนี้
ปิดไว้
ปัญหาเลยก็ มด
อ๋อ
มดติดมักเขามาอยู่
แม่นอยู่มันสิเป็น
เมื่อวานผมก็ไป service เอางานหนึ่ง
อืม
อันนั้นมดเขาผมบ่ได้รับประกันให้แต่ว่าก็
อืม
เพิ่นก็เสียค่าบริการไปก็หาใส่มาเลย
เอายามาโรยไว้ดอกแถวนี้
ครับผม <laughs> ซุ่มงัวซุ่มหยังบ่มาตำซะครับ
<laughs> ดี บ่แล้วก็สิมัดไว้ดิงัวควายบ่ปล่อยไว้เด้บาดนี้ ก็สิมัดไว้นั่นล่ะควาย
นี่ครับผม ตอนนี้ช่างเขาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเขาก็มอบ งานให้เสร็จเรียบร้อยนี่ใครสนใจติดต่อผมได้หรือว่าผมจะให้เบอร์โทรทิ้งไว้ นี่ อันนี้แผงโซลาร์เซลล์4แผงผมติดตอนนี้ แต่ละแผงมี 450 วัตต์ครับผมนี่ มาดูครับผมมาดู หม้อแปลงการใช้ไฟการใช้ไฟของเขา มาดูใกล้ๆนี่ครับผม มาดูนะครับนี่ อันนี้เบอร์โทรของเขา ถ้าใครอยากใช้ก็โทรเบอร์นี้ก็ได้ครับผมนี่ดูนะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ หรือว่าพวกไอตัวแปลงการใช้ไฟฟ้า ถ้ามันขึ้นเอเซนอะไรมันจะขึ้นตามรหัสนี้เขาบอก นี่ อันนี้ผมจะเปิดสวิตช์ดูนะครับผม นี่มันจะขึ้นตรงนี้ ทีแรกมันจะขึ้นไปนี้ก่อนนะเห็นไหมมันจะขึ้นไปนี้นี่ จะขึ้นตัว V ปึ๊บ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 นี่อันนี้มันจะ reset ก็เรียบร้อย ปั๊บปึ๊บนี่เห็นไหม ขาดแคลนพลังงานนี่เพราะว่าแสงแดดไม่มี ขาดแคลนพลังงานแสงแดดไม่มีครับ PL นี่เห็นไหม ปัญหาขาดแคลนพลังงานนี่ครับผม เราก็ปิดไปนะครับผม ครับปุ๊บ นี่ครับผมนี่ไฟมาแล้วครับผมนี่ ไฟมาแล้วครับผม นี่ไฟมาแล้ว มาดูทางนี้ครับ มาดูทางนี้น้ำก็ออกมาทางนี้ นี่ครับผม นี่ครับหลายๆคนอาจจะสงสัยทำว่าน้ำทำไมออกไม่เต็มท่อเพราะว่าแสงแดดมันไม่มีครับผมตัวไฟมันก็เก็บ ไฟไม่ได้เยอะ นี่ถ้าแสงแดดแรงมันก็จะออกเต็มท่อถ้าแสงแดดไม่แรงมันก็ออกไม่เต็มท่อ นี่ครับผมน้ำเย็นมากตอนนี่แหละครับผมนี่ เห็นไหม ตอนนี้เราก็จะมาปิดปั๊มน้ำทิ้งไว้ นี่ เป็นเรียบร้อยครับผม นี่แหละครับผมถ้าใครสนใจติดต่อเบอร์นี้ได้ครับนี่ เบอร์นี้นะครับถ้าใครสนใจติดต่อเบอร์นี้ได้ นี่ครับผม หลังจากติดตั้งพลังแสงอาทิตย์เสร็จเรียบร้อยมาตั้งแต่กลางวันเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ผมก็เดินทางกลับมาถึงบ้านทำไมถึงเดินทางกลับมาบ้านค่ำจังเนื่องจากพี่สาวใช้ให้ผมขนฟางไปให้ควายเพราะว่าตอนเช้าพี่สาวบอกว่า ฟางไม่มีให้ควายกินแล้วตอนเช้าๆก็ไหนๆผมก็กลับมาแล้วแกก็บอกว่าไอ้วันก่อนจะกลับไปบ้านขนฟางให้ควายกินตอนเช้าๆหน่อยแค่ว่างั้นสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปผมจนจบลืมไปถ้าใครสนใจที่อยากจะติดตั้งพลังแสงอาทิตย์ คนที่อยากจะได้พลังแสงอาทิตย์อยู่ไร่อยู่นาหรืออะไรก็ตามแต่ให้เพื่อนๆโทรไปเบอร์นี้ครับผม 099 988 2863 ครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เข้ารับฟังคลิปผมจนจบ ก็ขออนุญาตลาก่อนครับผม เนื่องจากก็ยังไม่ได้อาบน้ำเพิ่งกลับมา ถึงบ้านเมื่อกี้ครับผม ขออนุญาตลาไปอาบน้ำก่อนครับผม สวัสดีครับ